เสือ เสฏกานต์กลับมารับงานทัวร์คอนเสิร์ตอีกครั้ง มีคลิป ครอบครัวของเสกโลโซกลับมามีรอยยิ้มอีกครั้ง หลังลูกๆกลับมาอยู่กันพร้อมหน้าและเดินสายขึ้นเวทีด้วยกันหลายงาน เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของครอบครัวร็อกเกอร์ชื่อดัง เสกโลโซหลังออกมาประกาศข่าวดีว่าเสือ เสฏกานต์และกวางลูกสาวได้กลับมาอยู่บ้านกับคุณพ่อเสกและคุณแม่การวิภากร แบบพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วล่าสุดก็ยิ่งมีภาพน่ายินดีให้กับแฟนๆของครอบครัวนี้ เพราะช่วงนี้เราจะได้เห็นเสือ เสฏกานต์กลับมารับงานร้องเพลงตามร้านต่างๆ บางครั้งก็ไปร้องเพลงพร้อมกับคุณพ่อ บางครั้งก็ฉายเดี่ยวทำเอาคุณแม่การวิภากรปลื้มสุดๆ กับภาพแห่งความสุขนี้ด้านแฟนๆ นอกจากเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้ว ก็ยังชื่นชมในความเก่งกาจของ เสือที่เรียกว่าไม่แพ้คุณพ่อเลย